ยื่นสภาสอบจิรัฎฐ์สสก้าวไกลหนีทหารเดินหน้าร้องปปชถอดถอน แนวร่วมวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรยื่นสภาสอบจริยธรรมจิรัฎฐ์สสก้าวไกลหนีทหารปลอมแปลงเอกสารเกณฑ์ทหารเดินหน้าร้องปปชถอดถอน วันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่รัฐสภาแนวร่วมเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรนำโดยนายแทนคุณจิตอิสระอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์นายนิยมนพรัตน์หรือเคสามถุยและนายทันกวินรัฐวัฒน์อังกูลหรืออทันยื่นเรื่องร้องเรียนถึงประธานคณะกรรมการจริยธรรมสภาผู้แทนราษฎรขอให้ตรวจสอบนายจิรัฎฐ์ทองสุวรรณสสฉะเชิงเทราพรรคก้าวไกลกรณีไม่ได้รับการตรวจเลือกคัดเลือกทหารหรือหนีทหารหรือไม่โดยมีนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานสภาคนที่สองเป็นผู้รับหนังสือ นายทันกวินกล่าวว่า ตนมาในนามของประชาชนขอให้ภาครัฐตรวจสอบนายจิรัฎฐ์ว่าหนีทหารจริงหรือไม่เพราะตามคำให้การของนายจิรัฎฐ์มีความขัดแย้งกัน เป็นสสต้องมีความแม่นยำในข้อกฎหมายหากไม่เข้าไปทำการตรวจเลือกทหารต้องได้รับโทษจำคุกเมื่อได้รับโทษจำคุกแล้วจะต้องเข้ารับราชการทหารเลยดังนั้นสิ่งที่นายจิรัฎฐ์ให้ข้อเท็จจริงว่าเมื่อไม่ได้เข้าไปรับการตรวจเลือกแล้วสามารถเสียค่าปรับและเข้าไปจับฉลากได้ถือว่าเป็นการพูดเรื่องข้อกฎหมายอันเป็นเท็จ นอกจากนั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมานายจิรัฎฐ์ได้นำตัวสด สี่สิบสาม ที่มีชื่อของนายจิรัฎฐ์โดยกำหนดข้อความว่าสามารถจับใบดำใบแดงได้ทั้งที่ตามข้อกฎหมายระบุว่าเมื่อคุณได้รับคำพิพากษาของศาลและได้รับโทษจำคุกแล้วจะไม่มีการจับใบดำใบแดงนี่ถือว่าเป็นการปลอมแปลงเอกสารซึ่งตนกำลังประสานกับทางกองทัพเพื่อดำเนินคดีอาญากับนายจิรัฎฐ์ต่อไป ขณะที่นายแทนคุณกล่าวว่าเรื่องนี้หากเป็นข้าราชการก็เข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด หรือไม่เมื่อเป็นสสกระบวนการจริยธรรมคือถอดถอนและถ้ามีความผิดจริงในการโกหกปลอมแปลงเอกสารหลอกลวงประชาชนเราก็จะส่งเรื่องต่อไปยังคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.เพื่อยื่นถอดถอนและยื่นดำเนินคดีอาญานี่เป็นเหตุผลที่พรรคก้าวไกลพยายามโจมตีกองทัพเพราะตัวเองมีบาดแผลหลายอย่างหรือไม่ ด้านนายพิเชษฐ์กล่าวว่าตนจะนำเอกสารร้องเรียนนี้ไปให้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบความถูกต้องต่างๆตามกระบวนการแต่อย่างไรก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายว่าสิ่งที่เขาร้องเรียนมานี้เป็นความจริงหรือไม่